ซินมีลูกกับครอบครัวอยู่แล้วอ่ะปัดแอปหาคู่อยู่ทำไมอ่ะต่อไปเนี่ยผมจะบล็อกผู้หญิงคนนี้ทุกช่องทางเลย
แต่ซินรักพี่ก้าจริงๆนะ
พี่ได้รู้แล้วว่าเล่นแอปหาคู่กลายเป็นชู้คนอื่น
พอพูดมาง่ายจังนะแล้วเด็กคนนั้นอ่ะเกิดมาจากกอไผ่หรือไง
เจ็บที่ตรง
พี่ก้า
ซิน นี่ ยังไม่เลิกต่อแยพี่อีกเหรอ ไม่อายผัวไง
นี่คุณครับผมกับซินเราไม่ได้เป็นอะไรกันคุณกำลังเข้าใจผิดเพราะเด็กคนนี้
บอกแล้วว่าไม่เคยเชื่อ
งั้นแล้วเด็กคนนี้
โอ้ยลูกแม่ลูกแม่โอ้ลูกแม่เออ นี่ ฉันฝากพวกเธอสองคนช่วยฉันเลี้ยงลูกอะแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงฮะดูสิลูกฉันคงหิวนมแย่เลยเนาะลูกเนาะ
เออ ขอโทษค่ะเจ๊พอดีว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
เจ๊ นี่ลูกเจ๊เหรอ
ใช่นะสิ
โอ้โหเจ๊ อายุปูนนี้แล้วยังมีลูกได้อีกเหรอ
แหม ตราบใดที่ฉันยังมีประจำเดือนก็มีลูกได้อยู่อย่าง อารมณ์เสียวันนี้ผัวทหารฉันจะกลับมาแล้วนะ กลับบ้านไปเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ผัวฉันดีกว่านะลูกนะ
ฮะผัวทหาร แล้วไอ้ผัวคนเก่าเจ๊อะไอ้ที่ผมหยิกๆนั่นน่ะ
โอ้ย เลิกเป็นชาแล้วย่ะตอนนั้นฉันตาถั่วแต่ตอนนี้ตาฉันสว่างแล้ว กลับดีกว่า เดี๋ยวค่อยโอนค่าจ้างให้นะ ขอบใจนะจ๊ะ
จ้าเจ๊
ค่าจ้าง ค่าจ้างอะไร
เอาก็เจ๊เขาเนี่ยจ้างให้ฉันกับไอ้ภพเนี่ยเลี้ยงลูกให้แล้วแกเนี่ยจะไปเข้าเสริมสวยวันนี้สามีก็จะกลับมา แล้วพี่อ่ะก็ดันมาเห็นตอนที่ฉันกับภพอ่ะอยู่กับเด็กพี่ก็เลยเข้าใจผิดไง แล้วที่พี่ด่าฉันเมื่อกี้นะ ฉันเสียใจมาก
อะ ซิน งั้นพี่ขอโทษนะงององอ ดีกันดีกันงอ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  ซิน งอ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 
งั้นของมึงเคลียร์แล้วอ่ะกูขอไปเคลียร์ของกูก่อนแล้วกันนะ
อืม
ซิน
อ้าว
ซิน
อ้าว
เออ
โอ้ลูกจ๋าลูก
เจ๊ เจ๊ เจ๊อุ้มลูกของภพกับอีซินมาแบบเนี้ยแล้วพวกมันสองคนไปไหนอะ
จะบ้าเหรอเนี่ยลูกของเจ๊เอง เจ๊ฝากเขาสองคนอ่ะช่วยเจ๊เลี้ยงเฉยๆ อะไรกันนะวันนี้ยุ่งจริงๆนะลูกเนาะ
งั้นแสดงว่าที่ภพพูดก็เป็นเรื่องจริงอะสิ
ดาว ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยังอะ ว่าผมตั้งใจรอคุณกลับมาจริงๆที่ผมยอมเลี้ยงลูกให้เจเขาอะ คือเจเขาจะให้ค่าจ้างผม ผมอยากหาเงินให้ได้เยอะๆคุณก็รู้ว่าฐานะผมเป็นยังไงอะดาว ผมอยากสร้างอนาคตกับคุณนะดาว ผมขอโทษนะ ที่ผมหาได้แค่ดอกไม้มือสองอะ เราดีกันนะดาว
อืม แค่เนี้ยดาวก็ดีใจมากแล้ว คุณนะที่ซื่อสัตย์อะ ดอกไม้คุ้นๆเนาะ
ซินพี่ง้อนะซินโอ้ย
พร้อมเราไปกินอะไรกันดีอะเออนู่นน่ะเออ
แล้วเมื่อไหร่ผัวฉันจะกลับมาเนี่ย